ไม่เท่าเออเสียดาย สุดยอดครับพี่
เฮ้ยนี่ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แอปดูแลแอปก่อนเร็ว
โอ้โห สุดยอด
สุดยอด
อ่ะ
โอเค
กรอบจริงครับกรอบจริงกรอบจริง
เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากรอบ
ชิ้นไหนดีครับ อ่าชิ้นนี้เนาะ
แล้วไงต่อ <laughs> ไม่มีสคริปต์แล้วนะ
อุ้ยอันนี้กัดไม่ได้ขอตัดได้ไหม
ได้
แอปเอาทิชชู่ไว้ก่อนนะ
ให้นนท์ชิมก่อน
อ่ะให้ผมชิมก่อนเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค ได้งั้นผมก็รออยู่
นี่คือ
ขอบคุณขอบคุณฟิลิปมากครับสำหรับวันนี้
พายสตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
อะไรนะฮะ
พายสตรอเบอรี่
พายสตรอเบอรี่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
กับครีมคัสตาร์ด
นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะที่ทำอาหาร
แล้วป้อนกัน
ไม่ใช่
เป็นครั้งแรกที่ทำอาหาร
ที่
ป้อน
ด้วยกัน
ที่
กันไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ เออขอบคุณนะ
อันนี้ไม่ได้พูด
<laughs> ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
เอาให้ หมายถึงเป็นครั้งแรกที่ทำอาหารให้การค้า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ใช่แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้อนกัน
ใช่
ทานไปเลยจะได้ไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้เคี้ยวเลยอ่ะทำไมเสียงมาแล้ววะ ช่วยดูด้วยทีมงานว่าเคี้ยวยัง
ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ ไม่เสียง
เอ้ยแต่กรอบจริงๆค่ะแค่หั่นตรงนี้ก็กรอบเลยอุ้ยเนี่ยให้กล้องมาจับตรงนี้ไหม
เนี่ยมาอยู่นี่
เสียงเออ เห็นปะ กรอบกรอบจริงๆกรอบจริง
เละแล้วอ่ะ
สตรอเบอรี่มันยังไม่ต้องก็ได้
สตรอเบอรี่ไม่ต้องเหรอฮะ
อะไรนะคะ อ๋อน้องนนท์ป้อน
ตอนนี้ตื่นเต้นกับเอฟเฟกต์มาก
เอฟเฟกต์เต็มตัวจ้ะ
เอามาเลยครับมา
กรอบมากจริงอันนี้คือแบบ
อืมแต่กรอบจริงๆค่ะ
กรอบจริงเสียงนี่คือเสียงแบบไม่ใช่เอฟเฟกต์
อร่อยมากๆอร่อยมากค่ะ
นี่นะฮะทีนี้เราเห็น
เดี๋ยวนี้แบบ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมาก
ได้รู้ถึงความกรอบแล้วเราอยากให้เห็นถึงว่าเขาสามารถที่จะแบบรีด
อืม
ไขมันออกมาได้แบบโอ้โห ขอดูหน่อย
อ๋อ นี่คือแก้วช็อตสำหรับน้ำมันไหม่คะ
ใช เดี๋ยวให้ทีมงานทำให้ดูนะ ระวังร้อนร้อนนิดนึง
ไหนดีครับ
อ่ะขอดูนิด